สวัสดีวันศุกร์เดือนสี่ปีมะโรง ประจำเดือนมีนาคมนี้ ในวันศุกร์ช่วงเช้าและวันศุกร์ช่วงเย็น ในวันนี้ตัวเราและเพื่อนพี่น้องจะมีโอกาสในการเดินทาง เช่น การได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกล ต่างประเทศ การได้เดินทางไปโรงพยาบาล ไปธนาคาร หรือการได้ไปดื่มกินกับคนใกล้ชิดและคนในครอบครัว หรือแม้แต่ในวันนี้อาจจะมีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้า อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็สุขใจ และช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงเวลากลางคืน หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา สามนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเข้าครองยาม เป็นยามมนตรี ในช่วงเวลานี้เราจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของเงินทอง หรือในวันนี้ตัวเราจำต้องแบ่งปันเงินทองเพื่อไปช่วยเหลือคนที่รู้จัก ผู้ใหญ่ พ่อ เจ้านายที่กำลังเจ็บป่วย หรือการได้ไปใช้หนี้แทนคนอื่น การได้ใช้จ่ายเงินทองไปกับเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน การได้ซื้อข้าวของมีค่าให้กับบุตรหลานบริวาร หรือแม้แต่ในวันนี้ เราอาจจะได้ใช้จ่ายไปกับเรื่องของค่าเดินทางไกลของลูกหลานบริวารก็ได้ และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารเข้าครองยาม เป็นยามสี เป็นช่วงเวลาที่ดีในการมุ่งมั่นทำหน้าที่ตามภาระตนอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ การทำงานเพื่อคนอื่น การสร้างบุญสร้างกุศล และการได้จัดการในเรื่องของสัญญา การได้ร่วมไม้ร่วมมือกับผู้ใหญ่ แม่ป้าย่ายาย พี่สาว เจ้านาย หรือเพศตรงข้าม ก็จะคอยให้การสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือทำให้เกิดความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง และช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา เก้านาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธเข้าครองยาม กระทบฐานราหูเป็นกาลี การจะพูดคุยเจรจาติดต่อค้าขาย หรือผลประโยชน์ใดๆที่ทำอยู่ ก็ให้ระวังความผิดพลาดความเสียหาย การถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกหลอกถูกโกง หรือการจะไปทำเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่อยู่อาศัย ควรตรวจเช็คเอกสารให้รอบคอบ เพราะจะมีเหตุเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ หรืออาจจะเสียทรัพย์เสียหาย และระวังคำพูดคำจากับคนในครอบครัว เพราะอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันได้ และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เข้าครองยาม เป็นยามอุตสาหะ เป็นช่วงเวลาแห่งความเหนื่อยยาก เสียหายในเรื่องของการงาน หรือสถานที่ทำงานมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดหรือเสียอารมณ์ เกิดความล่าช้าในงานที่ทำ หรือวันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแบบกระทันหัน การพูดจากับผู้ใหญ่และลูกน้อง ก็จะมีเรื่องที่ทำให้เรื่องหงุดหงิดหัวใจ และในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ ดาวอาทิตย์และดาวเสาร์คู่ธาตุไฟจรร่วมกันที่ราศีกุม ดาวพุธและดาวศุกร์และราหูจรร่วมกันที่ราศีมีน เป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน เหมาะแก่การสร้างบุญสร้างกุศล แก้เคล็ดเสริมดวงชะตา หรือการแก้เคราะห์แก้กรรมตามวาระประจำปี และตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จรร่วมกับดาวพุธ ดาวศุกร์และราหู เป็นช่วงเวลาแห่งการเกิดค่าในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี จะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายผิดพลาด ผิดหวังแตกต่างกันไป จึงเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต สำหรับท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ให้ติดต่อแอดมินชมรมโหราศาสตร์ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกห้อง วี ไอ พี ผู้ร่วมกลุ่มสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ตรวจดวงชะตาประจำเดือน และยังมีตัวเลขแห่งการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน ติดต่อสอบถามเพื่อร่วมกลุ่มมหาลาภ วี ไอ พี ได้ที่แอดมิน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ